ว่าริมรั้วจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ดกด้วยดกเยอะเลยนะคะ นี่อันนี้คือธรรมชาติเขาเราปลูกไว้แล้วเราก็เก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้คุณป้าจะพาทุกท่านไปริมรั้วกันนะคะ ผักริมรั้วผักพื้นบ้านถั่วพูนั่นเองค่ะ ทราบไหมคะว่าสรรพคุณมีถึง ยี่สิบเจ็ด ข้อเชียวนะคะ อย่ามองข้ามผักพื้นบ้านถั่วพูนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะคะ
ถั่วพูจัดอยู่ในพืชตระกูลถั่วนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อน ก็คือในประเทศแถบเอเชียใต้ แล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งได้แก่ประเทศไทย ลาว พม่านั่นเองนะคะ ถั่วพูจัดเป็นประเภทไม้เลื้อยไม่มีเนื้อไม้ แต่มีอายุได้หลายปีนะคะ ลำต้นก็จะเลื้อยพัน เป็นพืชที่มีลำต้นสีเขียว และก็สีเขียวปนม่วงค่ะ ส่วนของรากนั้นจะเป็นรากเป็นที่สะสมอาหารที่อยู่ใต้ดินนะคะ มีปมซึ่งเป็นที่อยู่ของเชื้อไรโซเบียมจำนวนมาก ถั่วพูเป็นพืชที่ปลูกง่ายและเจริญเติบโตได้ดีทีเดียวค่ะ ในดินทุกชนิดเลยนะคะ ยกเว้นในดินที่มีน้ำขัง ขึ้นได้ใน ทุกที่นะคะ ส่วนบ้านเราก็นิยมจะปลูกไว้ตามริมรั้วนะคะ ตามบ้านตามสวนเพื่อที่จะเราจะได้เก็บมากินเป็นอาหารประประกอบอาหารได้อย่างง่ายดายนะคะ
เยอะจังเลย
มีการขยายพันธุ์และการเพาะปลูกด้วยวิธีการใช้เมล็ดและเพาะกล้านะคะ ประโยชน์ของถั่วพูนะคะ ถั่วพูเป็นยอดอาหารเหนือชั้นที่มีความเหนือกว่าพี่น้องตระกูลถั่วทั้งหลายเลยทีเดียวค่ะ มีประโยชน์มากมาย และยังเป็นพืชที่พืชเพียงไม่กี่ชนิดที่สามารถนำมารับประทานได้แทบทุกส่วนของต้นนะคะ ถั่วพูจะเป็นพืชที่มี ช่วยในการดูดซึมของแคลเซียมให้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เมื่อกินถั่วพูแล้วร่างกายจะสามารถที่จะมีการดูดซึมแคลเซียมไปใช้ได้ถึงเกือบ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ การรับประทานถั่วพูอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง จะสามารถช่วยป้องกันการลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม และก็ยังส่งผลดีต่อฮอร์โมนเพศผู้หญิงอีกด้วยนะคะ เพราะว่าพืชตระกูลถั่วเนี่ยที่กินเข้าไปทั้งฝักเนี่ยทั้งหลายจะมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์โปรตีเอสนะคะ ส่วนการรับประทานถั่วทั้งชนิดแห้งและชนิดสด เช่นถั่วพูเนี่ยนอกจากจะได้เส้นใยของอาหารแล้วเนี่ยแล้วยังช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อีกด้วยนะคะ เรานิยมปลูกถั่วพูไว้ตามริมรั้วหรือในสวนหลังบ้านนะคะ ของป้าปลูกไว้ที่สวนให้เขาเลื้อยตามรั้วลวดหนามไปเลยนะคะ การปลูกถั่วพูตามไร่นาใช้เป็นผักสวนครัวได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนไทยเราก็จะปลูกไว้เป็นผักสวนครัวส่วนที่นำมาเป็นอาหารได้น่ะก็จะมียอดอ่อนใบอ่อนดอกอ่อนฝักอ่อนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้คือฝักอ่อนนั่นเองนะคะ คนไทยเรานิยมใช้ฝักอ่อนมา จิ้มน้ำพริกนะคะ ส่วนใหญ่จะกินสดๆจะได้ประโยชน์มากกว่านะคะ เราบางคนก็ไปไปลวกก็ได้ แต่อย่าถึงกับต้มให้เปื่อยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเอามากินกับน้ำพริกปลาร้านะ อย่าบอกใครนะคะ อร่อยมากเลย แล้วก็นำไปทำอาหารอะไรนะคะ ผัดน้ำมันหอย แกงเผ็ด แกงลวกแล้วราดน้ำกะทิ หรือทำเป็นยำถั่วพู หรือนำมาหั่นให้เป็นเครื่องเคียงกินกับขนมจีนก็ได้นะคะ ชาวญี่ปุ่นเขาจะนำผักสดเนี่ยไปทำเป็นผักเทมปุระ คือทอดกรอบนะคะ ส่วนคุณค่าทางโภชนาการของฝักอ่อนต่อ หนึ่ง ขีดหรือ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ หรือเท่ากับ สิบ ฝักนะนะคะ จะประกอบไปด้วยวิตามิน เอ เยอะเลยนะคะ วิตามิน เอ วิตามิน ซี มีแคลเซียม มีธาตุเหล็กนะคะ ส่วนปริมาณโปรตีนของแต่ละส่วนของต้นถั่วพูนะ ถั่วพูในส่วนของฝักจะมีก็มี หนึ่งจุดเก้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใบดอก เมล็ดแก่นะคะ จะมีทุกส่วนจะมีคุณค่าทางโภชนาการทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าถั่วพูฝักอ่อนนั้นมีประโยชน์มากมาย เราจะมาเปรียบเทียบให้ท่านได้ทราบนะคะว่าเราควรจะกินถั่วพูยังไงนะคะ ใน หนึ่งร้อย กรัมก็คือ หนึ่ง ขีดนะคะ จะมีถั่วพูประมาณ สิบ ฝักนะคะ เราควรจะกินสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ แต่ป้านี่กินทุกวันเลยเพราะว่าปลูกเองนะคะ ใน หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งร้อย กรัมหรือ หนึ่ง ขีดอ่ะจะมีมี สิบ ฝักประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โอ้โห วิตามินนะคะ วิตามินมีตั้งกี่ชนิดนะคะ เกือบ สิบ ชนิดด้วยกันนะคะ มีวิตามิน เอ วิตามิน ซี แคลเซียมนี่มีเยอะนะคะ ธาตุเหล็กนะคะ โปรตีนนะคะ ส่วนข้อมูลอีกอันหนึ่งที่ระบุไว้ว่ามีคุณค่าทางโภชนาการของฝัก ฝักอ่อนต่อหนึ่ง หนึ่งขีดนะคะ ประกอบไปด้วยพลังงาน สิบเก้า แคลอรี่ สิบเก้า กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต มีไขมันนิดหน่อยนะคะ มีเส้นใยที่สำคัญคือกินแล้วนะคือไม่ท้องผูกนะคะ มีการระบายได้ดี เดี๋ยวนี้ป้าไม่ต้องใช้ยาระบายเลยนะคะ มีโปรตีนเหมือนถั่วทั่วๆไปนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบของน้ำ มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม มีวิตามิน ซี วิตามิน บี หก บี สิบสอง มีธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แคลเซียม โพแทสเซียมนะคะ แล้วก็เส้นใยอาหารนี่ค่อนข้างเยอะนะคะ โปรตีน เมื่อเราทราบว่าถั่วพูนั้นมีสรรพคุณอะไรไปบ้างนะคะ อุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิดนะคะ ซึ่งมีวิตามินและแร่ธาตุหลายๆชนิดด้วยกัน มีโปรตีนสูงด้วย แล้วก็ทุกอย่างนี้คือช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยนะคะ ทำให้ เรากระชุ่มกระชวยแล้วก็ไม่เพลีย การรับประทานถั่วพูเป็นประจำช่วยในการบำรุงกระดูกและฟันได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ เพราะว่าถั่วพูนั้นมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูงนั่นเองค่ะ
รู้ไหมคะว่าคุณประโยชน์เขามีมากมายเลยนะคะ สรรพคุณมีทั้ง ยี่สิบเจ็ด ข้อเชียวนะคะ อย่ามองข้ามผักบ้านๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หากชอบใจช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิป ดีๆต่อไปนะคะ